หมดปัญหาดินเสียดินเปรี้ยวดินเค็ม รากเดินไม่สะดวกค่ะ ต้องที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ เขียวขจีดินน้ำเท่านั้นนะคะ
ความพิเศษของเขียวขจีดินน้ำค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่นำเข้าจากประเทศอเมริกาเลย ในส่วนของเขียวขจีดินน้ำค่ะ จะมีความใสมากแล้วด้านล่างของแก้วค่ะ ไม่มีตะกอนตกค้าง แต่พอมาดูตามท้องตลาดทั่วไป โอ้โห อะไรเนี่ย
ตะกอนเต็มไปหมดเลย
ตะกอนมากันเลยค่ะ เต็มมากขนาดนี้ ต้องรีบเลยจับจองเป็นเจ้าของค่ะ กับเขียวขจีดินน้
ดินน้ำ
ำ ใบเขียวน่ากินจังเลยผักแคลของเรา
โอ้โห อารมณ์ดีจริงๆเลยนะคะพี่เชอรี่
อ้าว ไม่อารมณ์ดีได้ไงล่ะกิฟดูสิเนี่ยผักแคลที่พี่ปลูกเนี่ย ใบมันเขียวใบใหญ่ต้นก็แข็งแรงขนาดนี้ พอพี่มีตัวช่วยดีๆที่อยู่ในฟอกกี้ขวดนี้ จะฉีดที่ใบ ใบก็เขียวใบใหญ่เห็นไหมฉีดที่ลำต้นนะลำต้นก็แข็งแรง
ค่ะ
ฉีดที่ดิน ดินก็สมบูรณ์ไม่มีโรคแมลงศัตรูพืชเลย ดูสิเนี่ย
ว้าวว้าวว้าวกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับรายการนาทีทองของแท้ของดีส่งฟรีทั่วประเทศ
นาทีทองของแท้ของดีส่งฟรีทั่วประเทศ
คุณผู้ชมคะมีเวลาเพียงแค่ในรายการเท่านั้นนะคะ ในการซื้อของดีมีคุณภาพในราคาสุดพิเศษพิเศษค่ะ
โอ้ยดูสิเนี่ยน้องกิฟดูสิเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะ
หืม น่าทานมากๆเลยค่ะพี่เชอรี่
โอ้โหผักแคลนะงามได้ขนาดนี้เนี่ยคุณผู้ชมสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะว่าพี่มีตัวช่วยอะไรดีๆน้องกิฟสงสัยไหมล่ะ
โอ้ยอยากรู้อยากรู้ค่ะ
นี่เลยที่อยู่ในฟอกกี้ขวดนี้ค่ะเป็นเขียวขจีดินน้ำค่ะน้องกิฟแล้วก็คุณผู้ชม
โอ้โห สุดยอดเขามีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่เชอรี่
อ่า อันนี้ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าความพิเศษของเขียวขจีดินน้ำค่ะเป็นนวัตกรรมใหม่นำเข้าจากประเทศอเมริกาเลย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็นการคิดค้นวิจัยพัฒนาในห้องแลบค่ะโดยการที่สกัดค่ะจุดเด่นๆเนี่ยของเขียวขจีทั้งหมดเลยมารวมไว้อยู่ในดินน้ำขวดนี้แล้วค่ะ
โอ้โห สุดยอด และไม่ว่าคุณจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าว ก็ทำให้รวงใหญ่รวงยาวเมล็ดเต่งค่ะ หรือว่าปลูกมันก็ทำให้หัวใหญ่หัวยาว หัวดกค่ะ หรือว่าปลูกอ้อยก็ทำให้ปล้องใหญ่ปล้องยาว ผลไม้ก็ปลูกแล้วน้ำหนักดีรากเดินสะดวกนั่นเองค่ะ
ว้าวว้าวว้าวมีแต่สิ่งดีๆทางนั้นเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยคุณสมบัติของเขียวขจีดินน้ำค่ะคุณผู้ชมเขาไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าอัดแน่นมากๆเลยนะ
ค่ะ
คุณสมบัติของเขาพิเศษมากเพราะว่าเป็นการสกัดนะจากเขาเรียกว่าจุดเด่นเนี่ยของเขียวขจีทั้งหมดมารวมอยู่ไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของการโตเร็วใบเขียวแข็งแรงเพิ่มผลผลิตติดดอกออกผลฟื้นฟูต้นโทรมค่ะให้กลับมามีชีวิตชีวานะและที่สำคัญค่ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกเชื้อรารากเน่าโคนเน่าเขาช่วยได้พร้อมกับแก้ปัญหาในเรื่องของดินเสียดินเปรี้ยวดินเค็มช่วยให้พืชทนแรงแล้วก็ทนหนาวได้ด้วย
อืม โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ หนึ่งขวดนะคะ ผสมน้ำได้ สองพัน ลิตรนะคะ ฉีดได้ทั้งหมด ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ไร่เลย ตกต้นทุนแล้วเนี่ย เหลือไร่ละ แปด บาทเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชม
ว้าวว้าวว้าวต้นทุนไร่ละแปดบาทแค่นั้นเองคุ้มค่ามากๆโอ้โหอยากรู้แล้วล่ะว่าถ้าคุ้มขนาดเนี้ยโปรโมชั่นโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ฟังทางนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หนึ่งขวดราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อ สอง ขวดค่ะ ราคาปกติ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีไปเลยอีก หนึ่ง ขวด เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ
โอ้โหและที่สำคัญค่ะความพิเศษแบบนี้นะมีเฉพาะแค่นาทีทองสเปเชียลเท่านั้นนะจ๊ะบอกเลย
ใช่แล้ว โอ้โห
ถ้าพลาดไปเนี่ยบอกเลยค่ะว่า
เสียใจ
เสียใจด้วยนะร้องไห้แน่ๆเลยเพราะว่า
อืม
วันนี้เนี่ยเขียวขจีดินน้ำเนี่ยเขามาจัดเต็มทั้งในเรื่องของคุณสมบัติค่ะอย่างที่เชอรี่บอกไปตอนต้นรายการว่าฉีดที่ใบใบก็งามฉีดที่ลำต้นลำต้นก็แข็งแรงสมบูรณ์ฉีดที่ดินค่ะดินก็สมบูรณ์ร่วนซุยนะคะรากก็เดินดีแผ่ขยายมีแต่สิ่งดีๆเติมจุลินทรีย์ให้กับดินโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดมาก
สุดยอด นอกจากนั้นยังทำให้เห็นผลเร็วภายใน เจ็ด วันด้วยนะคะ
ว้าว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 คุ้มค่ามากๆเลยค่ะความพิเศษแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวโปรโมชั่นก็คุ้มค่าค่ะหรือว่าจะเป็นคุณสมบัติที่อัดแน่นมากเลยค่ะมาอยู่ในขวดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นค่ะคุ้มค่าแบบนี้ต้องจับจองเป็นเจ้าของกันเลยนะคะอย่าคิดนานอย่าตัดสินใจนานนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆกับความพิเศษแบบนี้ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะจะฉีดพ่นที่ดินดินก็
ดี
ฉีดพ่นที่ใบ
ใบก็เขียว
ฉีดที่ผล
ผลผลิตก็เพิ่มพูนค่ะ
ว้าวสุดยอดโอ้โห
โอ้โห นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากประเทศอเมริกาที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
ว้าวว้าวว้าวโอ้โหแล้วที่สำคัญเนี่ยเมื่อสักครู่ที่น้องกิฟแนะนำโปรโมชั่นทั้งสองโปรไปนะมันคุ้มมากๆเลยถ้าเกิดว่าไปเทียบกับอะไรตอนนี้ค่าปุ๋ยค่ายานี่โอ้
โอ้โห ปุ๋ยแพงมหาศาลเลยค่ะ
ย
คุณผู้ชมค่ะแต่ถ้าเทียบกับการที่เราใช้เขียวขจีดินน้ำเนี่ย
ใช่
จะลดค่าปุ๋ยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
โอ้โหจริงๆค่ะเพราะว่าจะไม่ลดได้ยังไงเพราะตอนนี้เนี่ยค่าปุ๋ยกระสอบหนึ่งดีดเข้าไปถึง สองพัน แล้วแต่ที่โปรโมชั่นที่น้องกิฟบอกทั้งสองโปร ราคาเบาๆจับต้องได้เลยนะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ หมดปัญหาดินเสียดินเปรี้ยวดินเค็ม รากเดินไม่สะดวกค่ะ ต้องที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ เขียวขจีดินน้ำเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่รับชมอยู่ในรายการตอนนี้นะคะ กับนาทีทองสเปเชียล อยากให้พืชที่ท่านปลูกค่ะ เขียวขนาดนี้ต้องใช้แล้วค่ะ กับเขียวขจีดินน้ำ
ชูกำลังดินชุบชีวิตพืช
โอ้โห สุดยอดมากๆกับความพิเศษแบบนี้นะ เดี๋ยวขอวางก่อนค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าพอเนี่ยแหละใช้เขียวขจีดินน้ำเนี่ยมันก็เลยทำให้ดินมันสมบูรณ์ต้นมันสมบูรณ์ขนาดนี้
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยววางก่อน
ใครที่มีปัญหารากเน่าโคนเน่า
ใช่
ดินไม่สมบูรณ์ดินไม่มีคุณภาพเนี่ยใช้เขียวขจีดินน้ำได้เลยนะคะ
รับรองค่ะว่าจะไปช่วยฟื้นฟูทุกสิ่งอย่างนะคะ จากที่มันโทรมจากที่มันไม่ดีเนี่ยค่ะ กลับมาทำให้มีชีวิตชีวาสดใสเขียวขนาดนี้แหละค่ะ
โอ้โห ใช้ไปรากก็เดินดีร่วนซุยธาตุอาหารเต็มเปี่ยมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ต้องย้ำกันเลยค่ะกับนวัตกรรมนะคะของเราเนี่ยจากประเทศอเมริกากันเลยนะ และพิเศษสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นการนำจุดเด่นค่ะของเขียวขจีทั้งหมดเนี่ยมารวมอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเขียวขจีดินน้ำดังนั้นเนี่ยรับรองว่าใช้ไปแล้วค่ะ มีแต่สิ่งดีๆบอกเลยนะ
มีแต่สิ่งดีๆ อืม เงินในกระเป๋าก็เพิ่มพูนค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
แหม่สุดยอดจริงๆเลยค่ะพูดถึงแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันครบจบจริงๆค่ะ น้องกิฟแล้วก็คุณผู้ชมค่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลค่ะ ตั้งแต่อะไร ตั้งแต่ดิน ใบ ต้น ดอก ผลผลิตค่ะและที่สำคัญเลยคือยังช่วยป้องกันดูแลในเรื่องของโรคแมลงศัตรูพืชต่างๆได้อีก
สุดยอด
ครบจบอยู่ในขวดนี้อ่ะ
โอ้โหไม่ต้องไปหาอะไรที่ไหนแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะใช้เขียวขจีดินน้ำได้เลยและวิธีใช้นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะใช้เขียวขจีดินน้ำ
ว้าว
ห้าถึงสิบ ซีซี ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะฉีดพ่นได้ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ไร่เลยตกต้นทุนเหลือไร่ละ แปด บาทเท่านั้นเองนะคะ
ว้าวว้าวว้าวแค่ต้นทุนไร่ละแปดบาทแค่นั้นเอง คุ้มค่ามากๆ แล้วก็อย่างที่น้องกิฟบอกว่าเขาสามารถใช้ได้นี่แบบเยอะมากนะ
ใช่ค่ะ คือประหยัดมากๆเลยค่ะพี่เชอรี่ค่ะหนึ่งขวดเนี่ยผสมน้ำได้ถึง
สุดๆใช่
สองพัน ลิตรเลยนะคะ
ฮะขวดแค่นี้นะ ผสมน้ำได้ถึง สองพัน ลิตรเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีความเข้มข้นมากๆแล้วก็ดูดซึมเร็วด้วยค่ะ
ว้าว โอ้ยสุดยอดมาก แบบนี้ล่ะค่ะ ดังนั้นเนี่ยอย่าตัดสินใจช้า อย่าตัดสินใจนานกับความพิเศษแบบนี้กับนาทีทองสเปเชียล น้องกิฟจ๋าย้ำโปรโมชั่นกันอีกรอบเลย
โอ้โหฟังทางนี้เลยค่ะหนึ่งขวดราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียงแค่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อ สอง ขวดราคาปกติ สองพั พันห้าร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีไปเลยอีกหนึ่งขวด เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ
โอ้ยสุดยอดมาก คือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยโปรก็ดีคุณสมบัติของเขียวขจีดินน้ำก็ไม่ธรรมดาเลย ครบอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีเวลาอยู่นะคะ กับนาทีทองสเปเชียลตอนนี้ค่ะ
โอ้โห โปรโมชั่นดีๆ ฟังทางนี้เลยค่ะ หนึ่งขวดราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลดเหลือเพียงแค่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อ สอง ขวด ราคาปกติ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีไปเลยอีก หนึ่ง ขวด เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ
ว้าวว้าวว้าวสุดยอดมากเลย แล้วช่วงนี้เนี่ยโอ้โหถึงเวลาที่เราจะต้องไปพักกันแล้วอะน้องกิฟขาช่วงหน้าจะมีอะไรนั้นขออุบไว้ก่อนดีกว่าไหม
อืม ค่ะ อ่ะได้เลย
นะเดี๋ยวขอไปพักกันก่อนค่ะ
ค่ะ
เขียวขจีดินน้ำ ฉีดตรงไหนก็ดี ฉีดดิน ดินดี ฉีดใบ ใบเขียว ฉีดดอก ดอกดก ฉีดผล ผลใหญ่ ใช้เขียวขจีดินน้ำ ชูกำลังดิน ชุบชีวิตพืช เปิดมิติใหม่ของวงการเกษตร นำเข้าจากประเทศอเมริกา จดสิทธิบัตรเฉพาะเขียวขจีเท่านั้น ฉีดพ่นได้ทั้งดินและทางใบ เติมอาหารให้กับพืช นวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ไม่มีส่วนผสมของฮิวมิก ละลายง่าย ไม่ตกตะกอน พืชสามารถดูดซึม และนำไปใช้ได้ทันที หมดปัญหาโรครากเน่า โคนเน่า ต้นโทรม ใบเหลือง พืชยืนต้นตาย ไม่ต้องกังวลกับเรื่อง ดินเสีย ดินเปรี้ยว ดินเค็ม ดินเสื่อมสภาพ ช่วยทำให้พืชโตเร็ว ใบเขียว สมบูรณ์ แข็งแรง ช่วยเร่งราก เร่งดอก เร่งผล ป้องกันเชื้อรา และโรคพืช หนึ่งขวดผสมน้ำได้ สองพัน ลิตร ฉีดพ่นได้มากถึง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ไร่ ใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิด เขียวขจีดินน้ำ ชูกำลังดิน ชุบชีวิตพืช รับประกันคุณภาพ ผลิตจากธรรมชาติ ปลอดสารเคมีชัวร์ โปรโมชั่นพิเศษช่วงแนะนำสินค้าเขียวขจีดินน้ำ หนึ่ง ขวดราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สั่งตอนนี้ซื้อ สอง ขวดแถมฟรี หนึ่ง ขวดทันที ว้าวว้าวว้าวคำนวณแล้วเหลือต้นทุนไร่ละ แปด บาทเองนะจ๊ะ คุ้มค่ามากๆค่ะ รีบซื้อเลย จะรออะไรกันอยู่ละจ๊ะ ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด สอง หก หก สอง หก สี่ หก ห้า ไลน์ แอสไซ เกษตรกรีน
เย้
เย้ กลับมาในช่วงที่สองของนาทีทองสเปเชียลมาพบกับความพิเศษของเขียวขจีดินน้ำ
ชูกำลังดินชุบชีวิตพืชค่ะ
โอ้โห พิเศษมากๆเลยค่ะช่วงนี้ค่ะพี่เชอรี่
ค่ะ บอกได้เลยว่าพิเศษจริงๆต้องจับตามองกันเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการเปรียบเทียบให้เห็นกันเลยค่ะระหว่างเขียวขจีดินน้ำค่ะกับผลิตภัณฑ์อื่นๆตามท้องตลาดนะคือจะบอกว่าความแตกต่างของเขาเนี่ยเห็นได้ชัดมากเพราะอะไรเพราะว่าถ้าตามท้องตลาดทั่วไปค่ะเขาจะมีส่วนผสมของฮิวมิกนะน้องกิฟแล้วก็คุณผู้ชมจะทำให้ดูดซึมช้าแล้วก็มีตะกอนด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเขียวขจีดินน้ำค่ะอันนี้นะโอ้โหรับรองว่าใส่กริกไม่มีตะกอนตกค้างเลยแล้วก็
นี่เลย ค่ะ ค่ะโอ้โหสีเขียวมรกตสวยมากค่ะ
ใช่ แล้วนี่เลยน้องกิฟเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยพร้อมเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ นี่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะเติมน้ำลงไปในแก้วค่ะ ขนาดเท่าๆกันเลยนะคะ
โหวิธีการแบบง่ายๆมากเลยค่ะไม่ยุ่งยากแล้วที่สำคัญคืออุปกรณ์เนี่ยมีอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะทดลองเองได้เลยนะคะ
เรียบร้อยแล้ว ทำการเปรียบเทียบ ใช่ได้เลยนี่ค่ะน้องกิ๊ฟก็เทน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะเดี๋ยวเชอรี่ค่ะจะทำการนี้อันแรกค่ะตามท้องตลาดทั่วไปนะจ๊ะนี่เลยนี่เลยนะคะ
ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันให้เห็นกันจะๆไปเลย
นี่เลยค่ะนี่เลยนะเทใส่ฝากันไปเลย
อืม โอ้โห
นี่อันนี้ตามท้องตลาดทั่วไป
อันนี้สีค่อนข้างที่จะ
จะเครมมากนี่เลยนะจ๊ะหนึ่งฝาแบบนี้ดูซิจะเกิดอะไรขึ
เข้มค่ะแล้วก็มีความหนืด เทลงไปในน้ำได้เล้ย
นโอ้อะไรเน
อี่า
ยดูสิ
จะเห็นได้เลยว่าเขามีความตกตะกอนอยู่นะคะ
มาแล้วอ่ะดูสิ
ใช่ ก็คือจะตกตะกอนอยู่ด้านล่างนั่นเองนะคะ
ใช่เห็นชัดเลยค่ะในส่วนของตะกอนเดี๋ยวเรามาดูเขียวขจีดินน้ำกันบ้างดีกว่าค่ะ
อ่า แทนแทนแทน อย่ารอช้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เรารอช้าไม่ได้ นี่เราต้องให้เห็นกันจะๆไปเลย
ว้าวดูสีเขาซะก่อน
อ่ะเทลงไปในน้ำได้เลยนะคะ โอ้โห สีเขียวมรกตสวยงามมากเลยค่ะ
สวยมาก
คุณผู้ชมค่ะ
ใสกริ๊กเลยทีเดียวดูสิ
โอ้โห เห็นได้เลยว่าความใสของเขาเนี่ยจะใสกว่านี้นะคะ
แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด่
ใช
เลย คืออันนี้เนี่ยในส่วนของเขียวขจีดินน้ำค่ะ จะมีความใสมากแล้วด้านล่างของแก้วค่ะ ไม่มีตะกอนตกค้าง แต่พอมาดูตามท้องตลาดทั่วไป โอ้โห อะไรเนี่ย
ตะกอนเต็มไปหมดเลย
ตะกอนมากันเลยค่ะ เต็มมากขนาดนี้ อันนี้เนี่ยมันก็เป็นการบ่งบอกให้เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ อย่าตัดสินใจช้า อย่าตัดสินใจนานกับความพิเศษค่ะ ของผลิตภัณฑ์เขียวขจีดินน้ำในวันนี้ และแน่นอนค่ะ โปรโมชั่นเนี่ยอยู่ที่น้องกิฟเรียบร้อยค่ะ
โอ้โห ฟังทางนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โปรโมชั่นนะคะ หนึ่งขวดราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณผู้ชมสั่งซื้อ สอง ขวดนะคะ ราคาปกติ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท เราขายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีไปเลยอีก หนึ่ง ขวด เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ
บอกเลยค่ะ อย่างที่น้องกิฟแล้วก็เชอรี่บอกไปกับความพิเศษวันนี้ค่ะ กับนาทีทอง special แบบนี้ แหมถ้าไม่ใช่เราสองคนไม่ใช่ความ special แบบนี้เนี่ย เราไม่เอามาฝากกันอย่างแน่นอน และที่สุดเลยต้องบอกเขาเลยค่ะว่าเขียวขจีดินน้ำเนี่ย คุณสมบัติของเขามาเต็มขวดจริงๆค่ะ
โอ้โห
ไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของการโตเร็ว ใบเขียวแข็งแรงเพิ่มผลผลิตติดดอกออกผล รากเดินสะดวกค่ะ ดูดซึมอาหาร ฟื้นฟูต้นที่มันโทรมให้กลับมามีชีวิตได้เหมือนเดิม และยังไม่พอนะ ใครที่มีปัญหาค่ะในเรื่องของเชื้อรา รากเน่าโคนเน่านะ ช่วยท่านได้ รวมถึงอะไร ดินเสียดินเปรี้ยวดินเค็ม
โอ้โห
ช่วยพืชทนแรงแล้วก็ที่สำคัญทนหนาวได้ด้วยนะ
โอ้โห สุดยอดค่ะ และไม่ว่าคุณผู้ชมจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่นะคะ ข้าวก็ทำให้รวงใหญ่รวงยาวเมล็ดเต่งค่ะ
ว้าว
หรือว่าจะปลูกมันค่ะพี่เชอรี่มันก็หัวใหญ่หัวยาวเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้ง
ค่ะ โอ้โห
หรือว่าใครที่ปลูกอ้อยนะคะ ปล้องใหญ่ปล้องยาวค่ะ ได้น้ำหนักด้วย โอ้โห สุดยอดมากๆเลย
สุดยอดนี่เลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครปลูกพืชผักสวนครัวดูสินี่เลยเห็นไหม
ก็จะสวยงามแบบนี้เลย
เนี่ย ฉีดตรงไหนก็ดีฉีดไปที่ใบ ใบก็เขียวใบใหญ่ ฉีดไปที่ลำต้นก็แข็งแรงสมบูรณ์ ฉีดไปที่ดิน ดินก็ดีมีแต่สิ่งดีๆทางนั้นเลยเนี่ยแหละบอกเลย
โอ้โห สุดยอด วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ใช้เขียวขจีดินน้ำเนี่ย ห้าถึงสิบ ซีซี ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ฉีดพ่นไปทั่วแปลงปลูกได้เลยค่ะ ฉีดได้ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ
ว้าว
ไร่นะคะ ต้นทุนไร่ละ แปด บาทเท่านั้นเองค่ะ
ว้าวว้าวว้าวต้นทุนไร่ละแปดบาทเท่านั้นเอง คุ้มค่ามากๆ พอถ้าเทียบกันกับในส่วนของตัวปุ๋ยเนี่ย ที่ตอนนี้กระสอบหนึ่งโอ้โห สองพัน ขึ้นไปแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ หนึ่ง ขวดเขาผสมน้ำได้ถึง สองพัน ลิตรนะคะ ฉีดพ่นได้ ยี่สิบห้าถึ ถึงห้าสิบ ไร่ ต้นทุนไร่ละ แปด บาท ประหยัดประหยัดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ประหยัดมากดังนั้นค่ะวันนี้เนี่ยชลีกับน้องกิฟค่ะนำความพิเศษนำความประหยัดมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าบ้านแล้วอย่าตัดสินใจช้าอย่าตัดสินใจนานนะคะแล้วก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลยกับเขียวขจีดินน้ำต้องบอกเลยค่ะว่าเขาเป็นสารสกัดนะคะจากธรรมชาติเป็นสารอินทรีย์ค่ะดังนั้นเนี่ยปลอดภัยอย่างแน่นอนไม่มีสารตกค้างใดๆทั้งสิ้นใช้แล้วสบายใจ
สบายใจไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพเลย
อย่างแน่นอน ถูกต้องนะอันนี้เนี่ยสำคัญสุดเลยเพราะว่าอะไรบางครั้งเนี่ยเกษตรกรบางท่านไปใช้อะไรพวก
ค่ะ อืม
สารเคมียาฆ่าแมลงต่างๆนะมันไม่ได้ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตนะไม่พอไม่มีผลผลิตทำให้ดินเสื่อมดินเสียดินไม่สมบูรณ์ดินแข็งไปอีกโอ้โห
โอ้โห นี่คือปัญหาหลักๆของเกษตรกรเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้อง
บางที่เนี่ยเจอปัญหายืนต้นตาย เพราะว่าดินเสียดินไม่มีคุณภาพนั่นเอง
โอ้โห นี่แหละค่ะดังนั้นค่ะเรามาเสิร์ฟความพิเศษของเขียวขจีดินน้ำให้แล้วตอบโจทย์ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะบำรุงดินนะคะห่รือว่าช่วยในเรื่องของการติดดอกติดผลเพิ่มผลผลิตค่ะป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชครบจบค่ะอยู่ในขวดเดียวเรียบร้อยแล
ใช เขียว้ขจีดินน้ำชูกำลังดินชุบชีวิตพืชค่ะ
ว ว้าวว้าวว้าวสุดยอดมากๆเลยนะและตอนนี้ที่สำคัญค่ะโอ้โหเสียงโทรศัพท์นี้แบบว่ากริ๊งกรางกันน่าดูเลยกับความพิเศษแบบนี้นะ
กริ้งกลางกริ้งกลาง โอ้โห ความพิเศษแบบนี้มีเฉพาะ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นรีบๆกันหน่อยนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยากจะย้ำมากเลยกับที่น้องกิ๊ฟบอกเพราะว่ามันพิเศษมากๆคุ้มค่าแบบนี้อย่าตัดสินใจช้าอย่าตัดสินใจนานค่ะไม่เป็นเจ้าของเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าอะไรนะคะก็คือจะฉีดที่ดิน
ค่ะ ดินก็ดี
ฉีดที่ใบ
ใบก็เขียว
ฉีดที่ผล
ผลผลิตก็เพิ่มพูนค่ะ
โอ้โห มีแต่สิ่งดีๆขนาดนี้นะดังนั้นค่ะต้องรีบเลยจับจองเป็นเจ้าของค่ะกับเขียวขจีดินน้ำ
ดินน้ำชูกำลังดินชุบชีวิตพืช
ว้าวสุดยอดมากโอ้โหอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าภูมิใจนำเสนอจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าได้ผ่านการคิดค้นวิจัยนะแล้วก็พัฒนาจากห้องแลบที่สำคัญคือเป็นการสกัดจากจุดเด่นๆจุดดีๆของเขียวขจีทั้งหมดเนี่ยมารวมอยู่ในขวดเดียวอ่ะเรียบร้อยเลยนะ
ว้าว ใช่แล้วค่ะ โอ้โห จดสิทธิบัตรเฉพาะเขียวขจีเท่านั้นนะคะ
นี่เลยสุดยอดที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะไม่มีที่อื่นนะบอกเล
ใช่แล้วค่ะ
ยดังนั้นค่ะเวลาที่ท่านสั่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมั่นใจได้เลยว่าจะได้รับของแท้ของดีมีคุณภาพค่ะส่งตรงจากบริษัทถึงมือท่านอย่างแน่นอน
สุดยอด โอ้โห หนึ่งขวดของเขาเนี่ยผสมน้ำได้ถึงสองพัน
โอ้โห
ลิตรเลยนะคะ ฉีดพ่นได้ทั้งหมด ยี่สิบ ห้าถึงห้าสิบ ไร่เลย ตกต้นทุนเนี่ยเหลือไร่ละ แปด บาทเท่านั้นเองค่ะ
สุดยอดมาก ต้นทุนไร่ละแปดบาทแค่นั้นเอง คือจะบอกว่าแปดบาทเนี่ยเอาไปซื้อขนมซื้ออะไรไม่ได้นะ
ใช่เลย
ไม่มีนะ
<laughs> เพราะว่ามันถูกมากเลย
ใช่ ดังนั้นค่ะ ต้องรีบจัดเลยกับโปรโมชั่นในวันนี้ของนาทีทองสเปเชียลเขียวขจีดินน้ำอ่ะตอนนี้เนี่ยสมาชิกของเราคุณผู้ชมเนี่ยคงอยากจะทราบแล้วแหละว่าโปรโมชั่นเรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะน้องกิฟต์
ฟังทางนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจโปรโมชั่นอยู่นะคะ หนึ่งขวดราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อ สอง ขวดราคาปกติ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีไปเลยอีก หนึ่ง ขวด เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ
ว้าวว้าวว้าวราคาก็ดี คุณสมบัติก็อัดแน่นขนาดนี้นะ
ค่ะ
ดังนั้นต้องรีบกันเลยทีเดียวเชียวนะ กับความพิเศษแบบนี้เนี่ยที่เรานำมาฝากกัน ไม่อยากให้พลาดจริงๆ
ใช
บอ่กเลยบอกเลย
เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณผู้ชมลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตอกและย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลยกับเขียวขจีดินน้ำค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เป็นสารอินทรีย์ค่ะ บอกเลยว่าบริสุทธิ์มาก แล้วก็มีความเข้มข้นมาก
ใช่
ถ้าไม่เข้มข้นนะ ไม่สามารถผสมน้ำได้ถึง สองพัน ลิตรหรอกบอกเลย
โอ้โห เรียกได้ว่าประหยัดมากๆเลยนะคะเขาจะช่วยเปลี่ยนดินเลวให้เป็นดินดี
จริงๆ
ช่วยเปลี่ยนพืชใกล้ตายเนี่ยให้เป็นพืชที่มีชีวิตชีวาได้ค่ะ
ว้าววะนี่เลยค่ะ ถ้าอยากให้พืชที่เราปลูกมีชีวิตชีวาเขียวขนาดนี้ อยู่ด้านหน้านี้เลย เห็นไหมพอใช้เขียวขจีดินน้ำดูสิเนี่ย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 ดูสิ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะเวลาของเราหมดแล้วค่ะพี่เชอรี่
เห็นแล้วแบบ อ๋อ ตายแล้วเสียดายจังเลยอ่ะ ดูสิเนี่ยแหม
ขอตัวไปปลูกผักก่อนนะคะ
นอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครั้งหน้าจะมีโปรอะไรดีๆเด็ดๆมาฝากอีกบ้าง พบกับเราสองคนได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ